เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยแล้วกันนะครับผมอยู่ผม Teelek เกม Rangers เช่นเคยนะครับ เหลืออีกสี่วันใช่ไหม ถ้าเหลืออีกสี่วันนี้ก็เอ่ม น่าจะ โอเคเกือบไม่ทันแล้วนะครับดีนะที่เลิกเล่นไปแค่สองวันนะอันนี้คือเข้ามา login ตลอดนะครับถึงจะเข้ามาก็ไม่ได้เล่นแต่ว่านะครับก็ก็ login นะ มันมีของแจกตอน login ก็เข้ามาก็ออกนะครับถือว่าไม่เป็นการแบบเสียเวลาอะไรเท่าไหร่นะ ดีกว่าเข้ามาฟาร์ม มันจะเสียเวลาเกินไปนะครับอันนี้ต้องแบบ balance เวลาให้ดีนะสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ยี่สิบสามนะครับถ้าจำไม่ผิดก็ ไม่ได้มาเล่น พี วี พี ให้ดูนะครับเพราะว่าเมื่อคืนวันเสาร์ผมไม่นี่ผมลืม ไม่ใช่ลืมนี่มัน พี วี พี ปิดลีกไม่ได้นะครับผมไป งานโรงเรียนนะมีงานแบบ โต๊ะจีนอะไรไม่รู้ผมก็เลยไม่ได้ไต่ลีกเลยนะครับก็คิดว่าน่าจะจบลีก เฮ้ย What the โอเคนะครับ เอ่อ ได้จบมาสามเฉยเลยนะครับผมก็งงๆเหมือนกันว่าทำได้อย่างไรเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเล่น พี พี ไปนะครับตอนก่อนแบบ ประมาณตอน เอ่อช่วงบ่ายๆของวันเสาร์อ่ะ ผมก็ยังขึ้นมาสามไม่ได้เลยนะครับอยู่ดีๆผมก็จบมาสามเฉยเลยก็งงเหมือนกันโอเคไม่เป็นไรคือสัปดาห์นั้นน่ะผมเพิ่งมาเล่น พี พี เอาตอนวันเสาร์ คือช่วงวันเสาร์เล่นไปห้าตาแพ้ตาสองตาด้วยนะ คือแบบงงมากเลยขึ้นมาได้ไงครับเนี่ยโอเคเดี๋ยววันนี้อารมณ์ดีเดี๋ยวมาลอง เอ่อเช็คดูหน่อยว่ามีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างเหมือนเขาจะ มีคำใบ้ collabo ด้วยนะครับว่าเป็นแบบว่าเอ่อ B C V B เอ๊ะ บควอะไรอย่างงี้มั้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไปเอามาจากไหนนะคำใบ้พวกนี้ผมก็ เอาจริงอะครับอ่าถ้าถามความคิดเห็นผมนะผมบอกเลยว่าเชื่อไม่ได้หรอกนะพวกคำใบ้พวกเนี้ยเพราะว่าทำมันเยอะนะครับพวกแบบคำใบ้ collabo พวกคำใบ้ส่วนใหญ่มันจะชอบหลอกให้แบบ เราตีเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับอ่าแล้วเขาก็จะมาเฉลยทีหลังว่าเอ้ยมันก็มีความเชื่อมโยงอยู่นะมันเป็นอย่างนี้ไงอย่างนี้เอาจริงอ่ะคือเขาพยายามใบ้ไปทางอื่นเพื่อให้เราเขวแต่จริงๆอ่ะ เราต้องไม่เขวไปตามกระแสนะครับเราต้องแบบพยายามเชื่อจริงๆว่าเออที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรซึ่งเหมือน เอ่ออะไรอ่ะอู้มีคนมาขอด้วยไหนดิ หืมหืมหืมม็อบหมอม็อบหมอแล้วก็ปฏิเสธเลย ไหนเด้คนคุยเลยผมตึกสกิลแล้ว <laughs> ตึงจริงตึงจริง โอเค เหมือนคำใบ้เขาจะ ไอ้นี่เขาใบ้ของ โอ้ตีกิววอลแล้วกันนะครับช่วยกันหน่อยโอเคโอ้โหง่ายมากอ่ะตีเลย จบ อยู่เงินก็ชิวๆนะครับ หมายถึงในกิววอลนะ คำใบ้ของ ทางการนะครับโอ้ย แต่ตัวเขาชิว เหมือนจะใบ้ว่าที่นี่ที่ไหนนี่มันแสงอะไรมีใครอยู่ไหมอะไรไม่รู้นะครับแล้วก็เป็นรูปแสง สักอย่างผมก็ขี้เกียจขึ้นรูปนะครับเพราะว่า อืมนั่นแหละคนมันขี้เกียจนะ ก็ลองไปหาดูแล้วกันนะครับในเพจทางการนะเขาจะใบ้อย่างนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือเรื่องอะไรนะไม่คุ้นเลยสักอย่างนะครับอาจจะเป็นแบบว่าไอ้จินตนาการก็อาจจะเป็นแบบพระเอกติดอยู่ใน มิติสักอย่างอาจจะเป็นความรู้สึก หรือว่าเป็นแบบต่างโลกหรืออะไรสักอย่างที่มันไม่ใช่แบบปกตินะครับแล้วก็มีแสงสว่างโผล่ขึ้นมาแสงสว่างจะหมายถึงแบบ เอ่อ มีภูตตัวน้อยมาแบบคอยนำทางหรือว่าอาจจะเป็น แฟนสาวก็ได้แบบมาฉุดขึ้นมาจากแบบความล้มเหลวหรืออาจจะเออเพื่อนอะไรสักอย่างนึงนะครับที่เกี่ยวกับด้านแบบ ฉุดจากเหวเออประมาณนั้นแหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมมโนมากเลยอืมแต่จริงผมก็ไม่รู้หรอกนะครับอาจจะเป็น Black Clover ก็ได้ผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันฟังแต่เพลงนะเคยฟังไหม Let's join this world พอละ อืมเฮ้อู้ชนะเลยนะครับชิลมาก คุณเนลเล่ โอเค ก็ใครคิดว่าเป็น collabo อะไรก็สามารถบอกมาได้เลยนะครับผมผมไม่รู้เลยจริงๆ ไหนขอดูอันดับดิ อืมอันดับสิบเจ็ดเลย <laughs> ไม่ได้ดีนะครับ ตีอีกสักที ส่วนตัวเนี่ยมันก็ต้องเป็น collabo จาก Netflix อยู่แล้ว คิดว่านะแล้วก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับการต่อสู้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่อะก็ถ้าเกิดอิงตามสถิติที่เกมชอบเอามาเนี่ยก็จะประมาณประมาณนี้ตลอดนะครับ เออแล้วก็จะต้องเป็นเม้นเมะในแบบเมะในกระแสนิดนึงไม่ใช่เมะแบบเออแบบที่คนไม่รู้จักหรือว่าเมะแบบ คือต้องเป็นเมะที่คนส่วนใหญ่รู้จักนะครับช่วงนี้เหมือน Ranger เขาจะทุนหนาขึ้นนะเอาแบบไปเอาเมะที่คนส่วนใหญ่ชอบมาอะไรอย่างนี้นะครับอย่างเดือนก่อนก็เป็นพวกม็อบพวก เอ่อ อะไรนะ โตเกียวรีเวนเจอร์นะครับซึ่งเป็น collabo ดังมากเลยนะเดือนหน้าจะเป็น collabo แบบ Black Clover ผมก็เชื่อนะครับ แต่ว่าพอเห็นแสงเนี่ยมันมีความลุ่งๆอาจจะเป็น My Hero Academia ก็ได้แต่ว่าผมคิดว่าเกมไม่น่ามีปัญญาเอามาได้หรอกนะครับผมว่า อันนี้ไม่ได้ดูถูกนะแต่ว่าผมเดาไปหลายทีแล้ว Black Clover เอ้ย My Hero Academia มันไม่เคยมาหรอกครับจริงๆมันแพงเกินไปด้วยมันดังเกินแบบไม่ จุยสื่อไคเซนแต่ไม่ค่าสุดพวกเรื่องที่มันแบบเวอร์เกินนะครับแบบดังมากมันไม่มีทางมาอยู่แล้วนะครับเกมมันทำไม่ได้แต่แคมปัสทำได้นะครับใครแบบเคยซื้อขนมแคมปัสอะผม ไม่ชอบกินขนมนะปกติผมไม่ค่อยชอบแบบกินพวก เออขนมเพราะว่าผมไม่อยากอ้วนแต่ว่า การ์ดอ่ะมันมีการ์ดให้อ่ะแล้วการ์ดอะไปค่าศูนย์นะคือแบบอย่างแรงอ่ะเออแคมปัสมันยังเอามาได้ทำไม LINE Rangers มันทำไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแปลว่าแคมปัสนี่รวยกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้คือแบบ collab เป็นว่าเล่นนะ รวยจริงหรือว่าการตลาดแคมปัสเขาเก่งก็ไม่รู้นะคือแบบ ทำไม LINE Rangers คิดไม่ได้กับแคมปัสเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเมื่อแต่ พัฒนาเกมจนไม่มีเวลาไปนั่งดีลกับ collabo ล่ะอ่ะเดี๋ยวตี พี วี พี ให้ดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยว <coughs> คลิปมันไม่สนุกนะ มันก็สนุกอยู่แหละอืมอ่าโอ้โหคนนี้เก่งมากไม่เอาดีกว่า เกียร์เขาดี โอ้ยอะไรเนี่ยตีเลย คือมันก็มีโอกาสแพ้นะครับแต่ว่าบางทีก็ชนะได้ก็เลยตีหน่อยแล้วกันคือวันนี้ผมก็เหมือน ถ้าเป็นคลิปที่แล้วมันจะขัดมูดไปหน่อยนะครับเพราะว่าคลิปนี้ค่อนข้างจะอารมณ์ดีมากเพราะว่า ยังไงอะอ่ามันก็พัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับสภาพจิตใจอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าการที่ผมแบบแพ้ stage วิ่งตอนนั้นนะมันช่วยให้ผมได้เรียนรู้อะไรแบบเยอะมากเลยนะครับคิดคิดซะว่าจริงๆอ่ะคือแบบ แพ้ยังดีกว่าชนะเพราะว่าเหมือนแบบพอผ่านมันมาได้แล้วผมเหมือนเติบโตขึ้นนะครับมัน grow up อ่ะ ใช่ปะเก็ตปะแบบ ได้รู้ซึ้งถึงแบบเรื่องต่างๆความแบบความโศกเศร้าอะไรอย่างงี้นะครับคือที่ผ่านมาผมไม่ค่อยเศร้าอะไรเท่าไหร่เลยนะมีแต่ความสุขจนแบบ จนลืมไปว่าแบบจริงๆแล้วมันเป็นยังไงกันแน่นะเรื่องอารมณ์ feeling อ่าแต่พอแบบอ่าผ่านเรื่องต่างๆมานะครับก็ทำให้ผมแบบ ค่อนข้างจะมีความสุขมากขึ้นเพราะว่าผมเข้าใจแล้วว่าความทุกข์คืออะไรมันเหมือนกับว่าคนที่ ไม่เคยจนนะ แล้วรวยอย่างเดียวเราก็จะไม่เข้าใจคนจนว่าเขาคิดยังไงใช่ไหมแต่พอเราไปไปลองจนทีนึงแล้วกลับมารวยอ่ะ มันจะประมาณนั้นนะครับความรู้สึกก็คือเราจะเข้าใจว่า ความสุขที่แท้จริงอ่ะมันคืออะไรถูกถูกไหมครับก็นั่นแหละครับเป็นกำลังใจสำหรับคนที่ เอ่อยังไม่รู้ว่าชีวิตนี้ต้องการอะไรหรือว่าคนที่กำลังเศร้าอยู่นะครับก็ขอให้ เอ่อมีความสุข ไวๆนะครับขอให้ เอ่อก้าวข้ามเรื่องต่างๆไปให้ได้นะครับ อืมเรียนรู้จากจุดที่ผิดพลาดแล้วก็พัฒนาต่อไปนะครับ อืมเป็นไงค่อนข้างจะไลฟ์โค้ชนะคนนี้ไม่สู้แล้วกัน อ่ะตีสักสองตาพอแล้วผม ว่าจะไปอ่านหนังสือต่อนะเออวันนี้ไม่อ่านเลยพออัดคลิปเสร็จปุ๊บจะไปอ่าน อะไรครับเนี่ย เออแต่ช่วงนี้ผมแบบออกกำลังกายเยอะมากแล้วยังเก่งเลยคนนี้ คือพอต้องมาอ่านหนังสือผมรู้สึกแบบ เออขอออกกำลังกายก่อนแล้วกันนะอืมพอจะออกกำลังพอจะแบบจะอ่านหนังสือเสร็จเอ้ยขอไป ทำอย่างอื่นก่อนมันจะเป็นอย่างนี้นะครับคือผมไม่ชอบทำแบบ quest หลักนะผมชอบทำ side quest นะพวกแบบอะไรที่ต้องเป็นงานหลักอะที่แบบจำเป็นต้องทำอย่างเงี้ยผมจะไม่ค่อยชอบทำผมจะชอบทำแบบพวกอย่างอื่นอะอย่างเช่นออกกำลังกายอย่างเงี้ยจริงๆมันก็สำคัญนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบเรื่องหลักที่ต้องทำเป็นหลักก็จะไหมแต่ว่าผมเป็นพวกบ้าไงผมชอบแบบออกไปวิ่งออกไปออกกำลังกายออกแบบเล่นดัมเบลอย่างเงี้ยนะครับ squat อะ ประมาณนั้นนะ คือร่างกายผมก็จะแข็งแรงนะครับ แต่ว่าสมองคือแบบฟอร์ <laughs> จะสอบเข้ามหาลัยได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ น่าจะแบบ ไปทำงานใช้แรงงานแบบยก ก่อสร้างแล้วอันนี้ อันนี้ไม่ได้เหยียดนะ ผมยกโจ๊กนะครับ ถ้าซีเรียสก็เออขอโทษด้วย โอเค ลองคนนี้แล้วกันนี่ตัวบินตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใส่นี่ สกัดกั้น unit บิน เฮ้ยอยากปั้นตัวนี้ max อะเอาปั้นเลยแล้วกัน ตอนนี้มันวันอาทิตย์นะครับ รู้สึกจะกบไม่มีแล้วใช่ไหมฮะ อ๋อ มันยังสกัดกั้น unit อยู่ เฮ้ยออกกันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อืม เดี๋ยวนี้มันพอเปล่าหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่ตอนนี้บวกสองโอเคยังปั้นไม่ได้ ผมชอบมากนะครับตัวนี้เพราะว่าเวลาเจอตัวบินอ่ะบางทีอ่ะเขาแบบโอ้โหตัวบินอะไรเยอะแยะไม่รู้นะครับ เก่งมากแต่พอแบบเจอ หมากรุกเข้าไปนะครับ ก็อืมมาไม่ถึงป้อมสักตัวนะครับ เพราะว่ามันโดน skill เคลื่อนย้ายศัตรูไปข้างหลังนั่นเองเป็น skill ที่เจ๋งจริงนะครับ แล้วมันมีอยู่ในตัวแบบตัวปกติด้วยนะครับ อ่า ซึ่งแบบเป็นโอ้โห ตัวแสงมืดจริง ๆ บางทียังสู้ไม่ได้เลยนะครับ skill มันโกงจริงนะตัวนี้ก็เลยอยากจะปั้น max นะครับ เนี่ย โอ้โห ตีตายด้วยนะ ตีแรงด้วยนะครับ ตัวนี้นะค่าแบบตีกายมันค่อนข้างจะเอาเรื่องเหมือนกันนะ แค่ปั้นเก้าดาวไม่ได้เฉยนะครับ เออสำหรับคนทั่วไปที่ อยากได้ตัวบินตัวกันบินดีๆ แบบปั้นง่ายๆนะครับ สุ่มหาง่ายๆ ก็แนะนำนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ ปั้นขึ้นมาเนี่ย ผมให้ rank S เลยนะ ที่ยังไม่ meta เพราะว่ามันมันไม่ใช่ meta ไงเพราะว่าตำนานไม่ใช้ แต่ว่า rank S นี่คือแบบสูงมากเลยนะครับสำหรับ tier list ผม อ่าเดี๋ยวมาเปลี่ยนเรื่องแล้วกันนะเป็นเรื่อง tier list แล้วกัน สำหรับเดือนนี้เนี่ยผมก็ไม่กะจะจัด tier list แล้วนะครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเสียเวลามากนะ คือไม่ได้หมายความว่าแบบทำแล้วมันไม่คุ้มค่านะครับ จริงๆมันเป็นคอนเทนต์ที่ทำแล้วค่อนข้างจะคุ้มค่าที่สุดในช่องเลยด้วยซ้ำเพราะว่ายอดวิวรวมคือแบบ มันน่าจะเยอะกว่ายอดวิวทั้งหมด ยอดวิวแบบสองคลิป tier list ของผมมันเยอะมันรวมกันแล้วมันเยอะกว่ายอดวิวคลิปอื่นๆของผมรวมกันซะอีกนะครับ เออ มันคุ้มอย่างนั้นเลย แต่ว่า มันจะใช้เวลานานเกินไปหน่อยนะครับ ผมคิดว่า แล้วก็แบบมันต้อง คือมันต้องมีรายละเอียดเยอะมากนะครับ มันต้องไปนั่งวิเคราะห์อะไรเงี้ยว่าตัวไหนเก่งกว่าตัวไหน ตัวนี้มันต้องอยู่ประมาณนี้อะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่ง ผมก็ คิดว่าผมไม่น่าจะแบบ อ่ะผมก็ทำได้แต่ว่าไม่มีเวลาไปนั่งอะไรขนาดนั้นแล้วนะครับ ถึงทำไปก็แบบมันจะเป็นคลิปทำแบบส่งๆเฉยๆนะมันไม่ค่อยมีคุณภาพนะผมไม่ชอบแบบทำอะไรส่งๆเท่าไหร่นะครับ อยากให้คนดูได้ดูอะไรที่แบบ เอ่อมีประโยชน์ที่สุดนะครับ ซึ่ง คลิป อะไรอะ tier list ผมมันมีประโยชน์จริงนะ ผมพยายามทำทุกเต็มที่ทุกคลิปนะครับ แต่ไม่ใช่คลิปพวกนี้นะ คลิปดองรูบี้คือมันไม่ค่อยมีแบบ เอ่ออะไรประโยชน์กับคนดูเท่าไหร่หรอก แต่บางคนก็ชอบนะครับ ผมก็คิดว่ามันก็ อาจจะมีคุณค่ากับบางคนเลยที่ผมหาเลยนะ โอลิเวอร์ บางคนเขาชอบนะครับ แบบเห็นผมพูดแบบเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ในชีวิตนะครับ แบบเออเจอนู่นมาต้อง เออนั่นนี่นะครับอ่านหนังสือหรือว่าแบบเออเล่นเกมจัดสรรเวลาคือผมชอบพูดเรื่องที่แบบไม่เกี่ยวกับเกมเท่าไหร่นะครับ เออมันก็จะไปเรื่อยนะบางคนก็ชอบบางคนก็โอ้ยพูดอะไรก็ไม่รู้ไม่ดูนะครับเออมันก็ไม่ใช่คอนเทนต์ที่ คน กลุ่มมากเขาชอบดูกันหรอก อืมแต่ผมก็มันเป็นสไตล์นะครับผมก็ทำ service สำหรับคนที่ชอบแนวนี้แล้วกันนะ ผมเข้าใจได้คือ จะให้ทำแบบ เจาะตลาดกลุ่มใหญ่อย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ใช่สไตล์ผมเท่าไหร่นะครับแต่ผมทำได้นะผมทำได้ไม่ได้ฝืนแต่ว่า ตอนนี้มันยังไม่ยังทำแบบนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่า มันต้องแบบใช้กำลังใจพอสมควรแล้วก็แบบ เออทรัพยากรเวลาอะไรอย่างงี้อีกนะครับอืมถ้าจะทำแบบให้มันรุ่งจริงๆปังเหมือนกรซุดอะไรเงี้ย เออหรือแบบเออคนอื่นอะไรอย่างงี้นะครับมันต้องแบบทุ่มเทซึ่งตอนนี้ ยังไม่สามารถทุ่มเทกับเรื่องนี้ได้ผมก็เลยทำแบบ หล่อเลี้ยงคนที่ชอบดูผมไปก่อนนะครับแบบชอบดูสไตล์ที่ผมเป็นจริงๆอะไรอย่างงี้นะอ่าเอ้ยเหมือนมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าให้ผมทำแบบสิ่งที่ชอบก็ได้นะครับถ้าเกิดแบบทำเกมนี้ไม่ happy เอาจริงผมก็รู้สึกว่าเกมนี้มันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับหลังจากที่ผ่านอะไรมาได้นะ รับหน่อยละกันสามสิบมันจะถึงกบอยู่แล้วเนี่ย เออเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวเราเคลียร์ quest นิดนึงดีกว่านะครับอยากอยากได้กบ โอเค stage หลักเคลียร์แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวไปเดียว เราลองตีรับยากดูเอาทีมอะไรดีเอาทีมนี้แล้วกันนะครับ ผมจะพูดผมพูดถึงไหนนะ เออใช่ก็ อยากจะทำอยู่เหมือนกันนะครับอาจจะทำแบบ เดือนละครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่แล้วก็ผมก็ไม่ค่อยรู้ด้วยซ้ำว่าผมชอบอะไรกันแน่เออแต่แบบเวลาเจออะไรก็เดี๋ยวมาลองทำให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ทีม พี ร้อยผมเองนะอืมค่อนข้างจะไปได้ทุกด่านนะครับถ้าไม่ใช่ด่าน hard ที่แบบหลังๆจริงๆอ่ะเออด่าน hard ต้นๆนี่คือตีสบายนะครับโคนี่ใส่ไม้แบกยังตึงเออ <coughs> ส่วนตอนนี้เนี่ยผมทำอะไรอยู่ผมก็ มีหลายอย่างนะครับแบบอ่านหนังสือเอออันนี้แบบเรื่องแบบ <laughs> ท้ายสุดเลยผมไม่ค่อยทำเท่าไหร่แต่ถ้ามีโอกาสก็อยากจะทำนะครับ แต่ไม่ค่อยทำแล้วก็ออกกำลังกายนี่งานหนักเอ้ยงานหลักเลยนะครับแบบผมวิ่งทุกวันเลยนะแบบวิ่งวันละครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับอืมวิ่งประมาณวันละสี่ห้าโลอย่างนี้นะ เออกลับจากโรงเรียนก็ไปแวะแบบสวนสาธารณะแถวบ้านวิ่งเอานะครับ อ่าเดี๋ยวเคลียร์ stage พิเศษเลยอ่าเล่นด่านนี้สักด่านครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับอยากได้กบแดงจังได้อยู่นะคือบางทีเล่นก็ drop บ่อยเหมือนกันด่านเนี้ยคุ้มค่านะครับใครอยากเล่นก็ลองรุ่นดูยังไม่ได้กดคูณสองแต่ช่างมันเถอะโอเค แล้วก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ Bulking มันเรียกว่าอะไร hard hard weight อืม ประมาณนั้นนะคือการออกกล้ามเนื้อนะครับ เออ เพราะว่าช่วงนี้ผมค่อนข้างจะ มี passion กับการเล่นกล้ามนะครับ เพื่อนผมก็พากันเล่นนะ เออ แล้วก็รู้สึกแบบเวลามันแบบกล้ามใหญ่ๆแล้วมันมีความมั่นใจในตัวเองนะครับ คือใครที่ แบบอยากมีความมั่นใจในตัวเองอะก็ลองออกกำลังกายดูได้นะครับ อาจจะเป็น sigma คนต่อไปก็ได้ เออ แล้วก็ เรื่องอะไรอีกนะ ผม ถ้าเกิดใครอยู่กลุ่มเดียวกับผมอะผมอยู่กลุ่มไอ้นี่ เอฟ ซี ให้บูม สองจุดศูนย์ ใครอยู่นะครับ ใครไม่รู้ก็ลองไปดูก็ได้นะ search ว่า โอ พี แซด ที วี อะกลุ่ม โอ พี แซด ที วี อะเคยดูป่ะ เออ นั่นแหละ กลุ่ม โอ พี แซด ที วี สองจุดศูนย์ นะครับใน Facebook ผมโพสต์รูปอะไรก็ไม่รู้นะครับ ใส่เสื้อแบบ เสื้อมัสตาร์ดอะเออ ยอดไลค์แบบพันสามอะ ผมทำคลิปมา ยังไม่มีคลิปไหนถึงยอดไลค์ขนาดนั้นเลยนะครับ เยอะสุดก็ประมาณเจ็ดแปดร้อยอะ แล้วคือแบบ ไอ้โพสต์นั้นผมลงแค่วันสองวันมันขึ้นเป็นพันแล้วนะครับ ไอ้ คลิปเป็นถ้าเป็นคลิปอะโอ้โหก็จะได้ขนาดนั้นนะคือแบบเป็นเดือนเป็นปีอะ ดูดิ ดูความแตกต่าง แต่ว่ามันก็ ไม่ได้ยั่งยืนเท่าไหร่นะครับ <laughs> เพราะว่าหลังจากนั้นนะโพสต์ที่สองที่สามผมมัน drop เลย ไม่ไม่ดังแล้ว แต่ว่าผมก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า แค่อยากโพสต์สิ่งที่ตัวเองอยากทำนะครับ ไม่ได้ต้องการให้ใครมาแบบ เออชื่นชอบ เอ้ยไม่มันก็ต้องการให้ชื่นชอบแหละแต่แบบไม่ต้องการแบบแสงอะไรขนาดนั้นนะครับ แค่มีคนมาแบบกดหัวใจกดหัวเราะอะไรอย่างนี้ผมก็รู้สึก เออมีความสุขแล้วนะครับ อืม เออมีอะไรกัน ก็มีอีกนะครับ แต่ว่าไม่บอกแล้วนะครับ มันเป็นความลับ โอเค เรื่องก็มีประมาณนี้ผมไม่ค่อยเล่นเกมด้วยเออบางทีก็มีเกมอยู่นะ เออ แต่เกมมันอาจจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่เดี๋ยวคนเบื่อก่อนนะครับ เดี๋ยว ว่าจะเปลี่ยนไปทำคอนเทนต์แนวแบบชีวิตประจำวันก็ได้นะครับ อาจจะเป็นแบบเตะบอลที่โรงเรียนแบบหรือเล่นกล้ามโชว์อะไรเงี้ย เดี๋ยวไปคิดอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยแคร์เรื่องเปิดหน้านะ คือที่ผ่านมาผมไม่เคยเปิดหน้ามาก่อนนะครับ อยากเปิดเหมือนกันแต่ว่า คือเข้าใจไหมแบบผมชอบอัดคลิปตอนกลางคืนแล้วกล้องผมมันจะกระจอกมากอะแล้วพออัดคลิปอะเปิดหน้าไปด้วยอัดคลิปไปด้วยแล้วแบบหน้าอย่างดำคือไม่ไหวนะครับ <laughs> แล้วคือถ้าเปิดแสงใช่ไหมมันจะแสบตามากไงแล้วพอแบบหันไปทางอื่นเนี่ยตาผมเหมือนแบบเป็นสีเขียวอะ คือมองอะไรก็แบบมองไม่ชัดอะ ประมาณนั้นอะเออมันก็อืมอาจจะไม่อยากเปิดหน้าเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเป็นคอนเทนต์แบบที่ไม่ต้องไม่ต้องแบบมีแสงมาจ่อตาเงี้ยคือผมสามารถเปิดหน้าได้นะครับอืมใครที่เคยเห็นหน้าผมก็อาจจะเคยเห็นจากคลิปแบบ ไม่กับปาร์คหรือว่าไปส่องแบบเฟซส่องไอจีมานะครับ เออมีใครไปค้นมาไหมเออถ้าค้นก็ก็ดีใจด้วยนะครับได้เห็นหน้าผมมันไม่มีอะไรหรอกก็แค่เออค้นหน้าตีคนหนึ่งนะครับดูจากชื่อก็รู้แล้วนะเออนี่ปั้นอันนี้โอ้โหกบเก้าดาวจริงๆอยากยัดให้เล็มอยู่เหมือนกันนะเออแต่ว่าเก็บไปเถอะนะครับ กลัวเล็มมันจะ โดน nerf เดี๋ยวซวยอีกนะครับ เดี๋ยวรอปั้นทีเดียวแล้วกันนะ ตอนกบใกล้เต็ม โอเค มารับผลนะครับ เออ นี่ของช่วงหลังๆนี่ต้องเก็บนะครับ เพราะว่ามันสำคัญมาก เนี่ย โอ้โห กบอะไรเงี้ยนะ โอ้โห ดูดิ น่าสนใจ แล้วก็ collabo เดือนหน้าจริงๆนะ ถ้าไม่ ถ้าไม่ใช่เรื่องที่ชอบจริงๆก็คงไม่สุ่มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยสนใจเรื่องความเก่งแล้วนะ ไม่ได้เล่นเกมนี้แบบ จริงจังขนาดที่จะแบบเอาโห ต้องเอาตัวโหทุกเดือนทุกเดือนไม่ใช่นะครับ ผมน่าจะเก็บแค่เฉพาะ collabo ที่ผมชอบนะ เหมือน Attack on Titan อะช่วงนั้นผมก็เลือกเล่นเหมือนกัน แต่ว่า มันดันโหดพอดีนะครับ ผมก็เออเหมือนได้เอเลนมาด้วยนะครับ ค่อนข้างจะไม่รู้คุ้มเปล่านะ เสียไป สองพัน กว่า ruby นะครับ ปกติใช้แค่ตั๋วก็ได้แล้วนะ อันนี้คือเสีย ruby ด้วยก็คุ้มแหละนะครับ มันเป็น collabo ที่ผมชอบแล้วก็แถมเก่งด้วยนะครับ คือแบบชอบมากอะน่าจะแบบชอบที่สุดแล้วมั้ง เออแต่บากิชอบกว่าแต่ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ตัวนี้ก็เก่งนะครับ เพราะว่าโอ้ค่อนข้างจะ meta มากเลยนะ แต่ว่าสุ่มไม่ได้นะครับ เคยสุ่มไปละอ่ะสุ่มให้ดูอีกรอบก็ได้นะครับ ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่หรอกอ่ะ เดี๋ยวมันชื่ออะไรนะ ผู้นำศาสตร์ ผู้นำผู้นำสาร สารเขียนงี้เหรอ ไม่ใช่สอสลาเหรอ ยมทูต ตัวแทนยมโลก โอ้โห ชื่ออย่างยิ่งใหญ่นะครับ ขอร้องเลยไม่ต้องเอาทิงทิงมาอีกตัวหนึ่งนะ คือแบบ พอละนะครับ ได้มาสองตัวละ ได้มาบัฟวิ่งนะครับ แล้วก็แพ้เลย <laughs> ตัวมันดีนะครับ ตัวมันดีสำหรับลีกแบบไม่สูงมากอ่ะ คือมันมี combo ตัดแร่อะไรด้วยนะครับ แต่ว่าตัวบาวที่ได้มาคือแบบ โอ้โห meta ปั้น max โอ้โห หัวโล้เลยนักข่าว โอเค เดวิก้า โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ คงมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นการอัปเดตว่าผมเนี่ยค่อนข้างจะ จิตใจแบบ ฟื้นฟูถึงแบบ น่าจะเต็มร้อยแล้วมั้งน่าจะเกินร้อยด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนผมไม่ค่อยจะร่าเริงขนาดนี้เท่าไหร่ด้วยนะ เออ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปดาวอีกตอนไหนนะครับ ยังไงก็เออเรื่องอนาคตก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมมีความสุขก็พอแล้วนะตอนนี้ เออ แต่ว่าก็ต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อพยายามทำหลายๆอย่างเพื่อให้อนาคตมันยังคงมีความสุขต่อไป โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับ ใครก็ตามที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ อืม ผม เอออยากให้คลิปผมมันพอจะมีสาระบ้างนะครับ พูดไปเรื่อยเลยตอนนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่คอย บัฟหมายถึง เอ่อ ส่งให้กันมาตลอดนะครับผม รักทุกคอมเมนต์เลยนะ กดหัวใจให้ตลอด เฮ้โอเคสำหรับก็คลิปนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย